สวัสดีครับหมอธันย์ส่องดวงคลิปนี้เราจะมาส่องดวงคนวันจันทร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องการงานนะครับใครเกิดวันจันทร์อย่าพึ่งไปไหนนะยกมือขึ้นด้วยห้ามสไลด์หนีไปไหนเด็ดขาดเพราะว่าการงานของคุณถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับในเดือนมิถุนายน 2568 นะครับแต่ว่าจะดียังไงนะครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับ อย่างแรกเลยที่ควรจะทำนะครับต้องกดติดตามหมอธันย์ไว้นั่นเองนะครับ <laughs> ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดหัวใจกดถูกใจกดคอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับใครที่เกิดวันจันทร์นะครับหรือว่าใครที่ไม่ได้เกิดวันจันทร์ผ่านมาเจอคลิปนี้มีคนรู้จักเป็นคนวันจันทร์ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆคนวันจันทร์ได้เช่นกันนะครับนะเพราะว่าการงานของเขาถือว่าดีถือว่าเด่นเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญกดติดตามหมอธันย์ไว้ก็จะสามารถมีการแจ้งเตือนทุกครั้งที่หมอธันย์มีคลิปดีๆโพสต์ลงไปนะครับหรือว่ามีการไลฟ์สดนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนไปนั่นเองนะครับสามารถเข้าไปตอบคำถามเข้าไปถามคำถามได้ในไลฟ์สดกับหมอธันย์ส่องดวงได้เลยนะครับถามกันสดๆตอบกันสดๆทุกวันนะครับหมอธันย์ไลฟ์สดทุกวันนะครับผม และที่สำคัญถ้าเกิดดูในไลฟ์สดแล้วยังไม่พออยากจะรู้เจาะลึกลงรายละเอียดมากกว่านี้นะครับเพิ่มความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถดูคิวส่วนตัวกับหมอธันย์ได้นะครับสามารถไปดูรายละเอียดได้ที่โปรไฟล์ของหมอธันย์นะครับในการจองคิวนะครับสามารถเปิดจองคิวได้ทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 2 ทุ่มทุกวันเลยนะครับสะดวกเวลาไหนติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเคมันเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับของการงานของคนวันจันทร์นะครับเป็นยังไงนะที่บอกว่าดีนะครับ <laughs> ดีแน่นอนนะครับพอดูแล้วนะครับว่าใครที่คิดจะ อัพตำแหน่งนะครับหรือว่าคิดที่จะเรียนต่อคิดจะศึกษาต่อคิดที่จะทำปริญญาเอกปริญญาโทนะในเดือนนี้ขอให้ทำได้เลยนะครับเพราะในเดือนนี้ความคิดความอ่านหรือความสนใจในเรื่องของการหาความรู้ใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ จะมีความรู้สึกดีในการเพิ่ม ความรู้ของตัวเองนะครับใครที่จะเรียนต่อหรือว่าใครคิดจะทำงานอะไรใหม่ๆคิดไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะทำให้การงานของคุณดีวันดีคืนนั่นเองนะครับนะใครที่เอาโปรเจกต์ค้างไว้นานแล้วนะจะปัดฝุ่นในเดือนนี้จะสำเร็จในเดือนนี้แน่นอนนะครับหรือใครที่คิดจะเลื่อนตำแหน่งย้ายตำแหน่งนะขอนายย้ายตำแหน่งในเดือนนี้นะครับก็ได้นะในเดือนนี้เป็นเกณฑ์ที่ดีในเกณฑ์ที่จะย้ายโยกย้ายตำแหน่งหรือได้รับตำแหน่งหรือหน้าที่การงานใหม่ๆนั่นเองนะครับรวมถึงอะไรครับคนที่กำลังหางานนะก็มีเกณฑ์ที่จะสอบแข่งขันผ่านด้วยนะสอบสัมภาษณ์ผ่านอะไรแบบนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เจอ งานที่ถูกใจด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะงานที่ถูกใจตรงนี้หมายถึงว่าดีด้วยนะครับเป็นงานที่ตำแหน่งดีเหมาะกับเราใช้ความรู้ความสามารถของเราได้เต็มที่นะครับแล้วก็เป็นงานที่ไม่เหนื่อยมากนะครับอาจจะเหนื่อยอะไรเหนื่อยกับบริวารนิดหน่อยนะครับงานในเดือนนี้นะครับนะฮะ ที่จะมีปัญหานะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ บริวารที่มีปัญหาทำให้งานของเราติดขัดหรือล่าช้าอะไรแบบนี้นะครับ นะส่วนใครที่เป็นพ่อค้านะหรือคนค้าขายก็มีโอกาสที่จะได้เปิดตลาดใหม่ๆนะการเปิดตลาดใหม่ๆการได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะครับก็จะมีเกิดขึ้นนั่นเองนะครับนะ คุณจะได้ไปศึกษาหรือได้ความรู้ใหม่ๆนะสำหรับนักธุรกิจหรือว่านักพ่อค้าแม่ขายนะจะได้เจอกลยุทธ์ต่างๆที่มันทำให้การค้าการขายของเราดีขึ้นนั่นเองนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับพูดง่ายๆคือจะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่ม skill ของการทำงานเพิ่มความรู้ในการทำงานเพิ่มความรู้ในการทำเงินให้เรานั่นเองในเดือนมิถุนายนนี้นะครับเห็นไหมคนวันจันทร์มีอะไรดีเยอะแยะเลยอย่างที่หมอธันย์บอกนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามไว้ด้วยที่สำคัญนะต้องบริหารอะไรครับ คนวันจันทร์นะ ต้องมีเขาเรียกว่ามีพระเดชแล้วก็ต้องมีพระคุณนะครับในเดือนนี้เพราะว่ามีเกณฑ์ที่สำคัญในเรื่องของบริวารนะจะทำเรื่องปวดหัวให้เรานะครับใครที่มีตำแหน่งหรือได้ขึ้นตำแหน่งใหม่ในเดือนมิถุนายนนี้ครับต้องระวังนิดนึงหรือว่าใครที่มี ตำแหน่งอยู่แล้วมีบริวารอยู่แล้วนะครับเดือนนี้จะทำให้เราปวดหัวเวียนหัวเสียงกล้าวนิดนึงนะครับ <laughs> ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ต้องใช้พระคุณนะใช้พระคุณเยอะๆนะครับอย่าใช้พระเดชนะครับ ต้องใช้พระคุณให้เยอะๆทำให้ บริวารอยู่ในอานัตหรืออยู่ในการควบคุมได้ดีมากขึ้นนั่นเองแต่เดือนนี้คุณก็จะทำได้นะครับไม่มีปัญหานะเพราะคนวันจันทร์ก็จะเป็นคนที่อย่างที่บอกนะความคิดความอ่านในเดือนนี้จะเป็นระบบมากขึ้นนะครับเป็นระบบมากขึ้นมีความลื่นไหลของการใช้สมองพูดง่ายสมองจะมีความปลอดโปร่งในการคิดหรือการโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือโปรเจกต์เก่าที่คิดไม่ออกกลับมาทำใหม่ re ใหม่ rebuild ใหม่ reskill ใหม่นะครับจบเลยในเดือนนี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะในเรื่องของรายการเงินของคนวันจันทร์ในเดือนมิถุนายน 2568 นะครับอย่างที่บอกไปนะครับในเดือนนี้นะคนวันจันทร์จะมีความคิดความอ่านที่เป็นระบบมากขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินด้วยนะเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ในเดือนนี้จะเป็นนักวางแผนการเงินที่ดีเลยทีเดียวนะครับนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการเงินถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับในเรื่องนี้นะครับสามารถบริหารจัดการการเงินของตัวเองได้ดีมากแล้วยังทำให้คนอื่นได้ดีได้ผลกำไรที่ดีด้วยนะครับนะจะทำให้การเงินของเรา หมุนคล่องไหลลื่นในเดือนนี้นะครับส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการดูแลการเงินให้คนอื่นหรือว่าการ เรื่องเกี่ยวกับไฟแนนซ์อะไรเงี้ยก็ จะเป็นเดือนที่คุณสามารถบริหารจัดการการเงินของคุณได้นั่นเองนะพูดง่ายๆคุณจะใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่สุรุ่ยสุร่ายในเดือนนี้นะครับเพราะคนส่วนใหญ่บางทีจะหมดไปกับเรื่องอะไรเรื่องกับความ สวยงามนะคนวันจันทร์ส่วนใหญ่จะหมดไปเรื่องความสวยงามการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบนี้นะครับจะหมดเยอะแต่ในเดือนนี้คุณจะประหยัดมากขึ้นนะคุณจะ รู้ค่าของเงินมากขึ้นนั่นเองนะครับนะ การงานก็ดีด้วยนะดียังไงก็กลับไปดู ย้อนหลังเกี่ยวกับเรื่องการงานในช่องของหมอธันย์ส่องดวงได้เลยนะครับนะก็จะมีรายได้เข้า มาด้วยนะครับรายได้เข้ามาจากเรื่องของอะไรจากเรื่องของการลงทุนการอะไรเงี้ยคุณจะ คิดหน้าคิดหลังวางแผนการเงินได้ดีมากๆในเดือนนี้นะครับส่วนใครที่ มองว่าการกู้เงินการยืมเงินเดือนนี้จะเป็นยังไงก็เดือนนี้อาจจะยังไม่ได้นะเดือนนี้ใครที่วางแผนว่าจะไปกู้เงินหรือจะอะไรอาจจะต้องรอในเดือนถัดไปนะเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเดือนที่เราจะต้องใช้ความคิดความอ่านของเราในการ ทำเครดิตของตัวเองหรือว่าทำอะไรสักอย่างหรือทำให้บัญชีมันสวยงามนะครับถึงจะมีโอกาสในเดือนถัดไปนะเดือนนี้อาจจะต้องรอไปก่อนนะในเรื่องของใครคิดจะกู้เงินหรือทำธุรกรรมทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยครับในเดือนนี้ขอให้ใช้ความรู้ความสามารถของเราในการบริหารจัดการการเงินนะ ประหยัดมัธยัสถ์และอบออมในเดือนนี้คุณจะเป็นอันดับหนึ่งนะในเรื่องของการเงิน <laughs> สำหรับคนวันจันทร์นะครับในเดือนมิถุนายน 2568 นะครับนะหาเงินเก่งด้วยยังประหยัดเก่งด้วยบริหารจัดการเก่งด้วยรับรองนะการเงินเดือนนี้ของคุณผ่านฉลุยแน่นอนหมอธันย์ส่องดวงให้แล้วนะครับที่สำคัญเรื่องความรักเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมิถุนายน 2568 นี้นะครับ เกณฑ์จะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่โสดนะ หรือคนที่กำลังดูใจอยู่หรือคนที่ยังไม่คิดว่าจะลงเอยกับใครอยู่นะครับกำลังอยู่ในเรื่องของการศึกษาดูใจกันอยู่นะครับในเดือนนี้จะทำให้คุณได้รู้และได้เห็นว่า รักแท้มีเข้ามาแน่นอนนะสำหรับคนที่โสดนะครับนะเป็นไงคนที่โสดนะมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักนะและเจอคนที่ถูกใจนะครับเจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคนวันจันทร์นะในเดือนนี้ต้องระวังนะระวังสะดุดความรักนะครับ <laughs> หรือใครที่กำลังดูใจกันอยู่นะดูใจกันอยู่ไปสักพักหนึ่งหรือว่ายังไม่ตัดสินใจนะในเดือนนี้คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่านี่มันคือรักแท้หรือเปล่านะครับนะถือว่าเป็นเดือนที่หวานนะในเรื่องความรักนะครับ ก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันไปนะแต่จะทำให้คุณรู้ได้นะว่ามันเป็นความรักแท้หรือรักจริงในเดือนนี้นั่นเองนะครับส่วนใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็เดือนนี้จะทำให้ความรักของคุณหวานมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับนะคุณจะมีกิจกรรมในเรื่องของความรักหมายถึงว่าพากันไปเที่ยวนะ <laughs> พากันไปเที่ยวพากันไปสนุกสนานกันอย่างสนุกเลยนะครับมีกิจกรรมมากมายเข้ามานะครับทำให้ความรักของคุณไม่จืดเลยนะคนวันจันทร์ในเดือนมิถุนายน2568นะครับมีเกณฑ์จะไปเที่ยวกันไปแคมปิ้งกันอะไรเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศในเรื่องของความรักล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของส่งเสริมให้เรื่องความรักดีขึ้นนั่นเองนะครับ จากเดิมที่เคยอาจจะงุดหงิดการงุ้งงิ้งกันอะไรแบบนี้ในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับด้วยการโยกย้ายหรือว่าการไปทำกิจกรรมต่างจังหวัดกันอะไรแบบนี้นะครับไปเที่ยวไปเพลิดเพลินในเรื่องของฤดู ฝนแบบนี้นะก็อาจจะมีการท่องเที่ยวในเชิงไปเที่ยวป่าไปเที่ยวน้ำตกอะไรเงี้ยทำให้ความรักของเรามีความสุขกันมากขึ้นนั่นเองนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือการสำลักความรักนะในเดือนนี้ <laughs> สำหรับคนวันจันทร์นะครับเพราะว่าจะมีความรักเยอะมากเป็นพิเศษนะครับจนมันอาจจะเกิดอะไรเกิดความคาดหวังนะครับ นั่นเขาเรียกว่าการสำลักความรักนะพอคาดหวังความรักมากเกินไปนะทุกอย่างนะมันต้องมีเพดานนะครับเพดานของแต่ละส่วนแต่ละจุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าคาดหวังมากเกินไปนะเอาแค่พอดีนะเอาแค่แบบ เรามีความสุขก็พอนะอย่าแบบว่าต้องมากกว่านี้ต้องมากกว่านี้พอมันไปไม่ถึงเราก็จะเหนื่อยนั่นเองนะครับแต่พูดง่ายๆคือในเดือนนี้คนวันจันทร์ถือว่ามีความสุขมากๆกับเรื่องความรักเลยนะครับจากคนที่ไม่มีความรักก็จะเจอความรักแบบรวดเร็วทันใจแล้วก็คิดว่าใช่ด้วยนะครับส่วนใครที่ดูใจกันอยู่ก็จะรู้ได้ทันทีว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ใช่แล้วคนที่ถูกใจแล้วอะไรแบบนี้นะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อหรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานะกันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะเป็นคนใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิมหรือมีโอกาสแต่งงานกันได้เลยทีเดียวนะครับในเกณฑ์ของเดือนมิถุนายน 2568 นี้นะครับถือว่าดีทีเดียวหวานทีเดียวนะสำหรับคนวันจันทร์นะครับก็ขอแสดงความดีใจกับคนวันจันทร์ในเรื่องความรักด้วยนะครับรู้สึกคนวันจันทร์นี่จะดีทั้งงานเงินและรักนะใครยังไม่ดูก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับเรื่องของสุขภาพก่อนนะเราจะมาเริ่มของสุขภาพของคนวันจันทร์ในเดือนมิถุนายนนี้ต้องระวังเรื่องอะไรนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับในเรื่องของการงานนะครับของคนวันจันทร์ค่อนข้างจะดีนะค่อนข้างจะมีความ ผ่องใสในเรื่องของการใช้ความคิดความสามารถนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องการงานการโหมงานหนักนะครับใครที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับที่ช่องหมอธันย์ส่องดวงนะครับดูได้นะครับเกี่ยวกับวันจันทร์ของคนเรื่องการงานในเดือนมิถุนายนเป็นยังไงทำไมหมอธันถึงต้องเตือนเรื่องสุขภาพนะครับเพราะว่าในเดือนนี้คุณจะโหมงานหนักนะครับเพราะคุณจะทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับ ความสุขในการทำงานมีมาก จนเกินไปมันก็ไม่ดีนะทุกอย่างต้องมีความ balance นะครับบางท่านอาจจะทำงานจนคิดว่าการทำงานนี่แหละคือการพักผ่อนนะครับเป็นการเข้าใจผิดนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องออกกำลังกายแบ่งเวลาไปออกกำลังกายบ้างนะครับทำงาน ทุกวันได้นะครับต้องแบ่งเวลาออกไปออกกำลังกายเพราะเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะ ป่วยได้จากการกินข้าวไม่ตรงเวลาเพราะทำงานเลยเวลาไปสนุกกับการทำงานเพลิดเพลินไปกับการทำงานมากเกินไปในเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะคนที่คิดจะ ทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้มันจะสนุกกับการทำงานนะหัวสมองจะวิ่งได้เป็นพิเศษนะครับจนลืมเลยนะว่า สมองจะทำงานได้ต้องมีอาหารเข้าไปนั่นเองนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนวันจันทร์ในเรื่องของสุขภาพเรื่องทานอาหารไม่ตรงเวลามีปัญหาเรื่องการย่อยท้องอืดท้องเฟ้อหรือเป็นร้ายก็อาจจะเป็นถึงโรคกระเพาะได้นะครับเพราะการทำงานที่ รักงานมากเกินไปนะครับอย่าลืมรักงานแล้วก็ต้องรักตัวเราเองด้วยนะครับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ โอเคเรื่องสุขภาพผ่านไปแล้วนะสำหรับคนวันจันทร์สิ่งที่ต้องระวังนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งเรื่องระบบการขับถ่ายด้วยนะครับ ต้องขับถ่ายให้เป็นเวลานะครับมันก็จะ เขาเรียกว่ามันจะผูกพันกันนะครับเพราะเราทำงานแบบเคร่งเครียดมากเกินไปหรือว่าเพลิดเพลินเกินไปบางทีก็ไม่อยากจะลุกไปไหนเลยอยากจะอยู่แต่หน้าโต๊ะเนี่ยอาจจะอั้นปัสสาวะอั้นจนเกินไปทำมีผลทำให้เราเป็นโรคทางเดินปัสสาวะได้เช่นกันนะครับนี่อันนี้ก็เป็นผลหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับ นะต้องแบ่งเวลาให้ดีๆนะครับอย่าทำอะไรที่มันเพลินเกินไปทุกอย่างควรจะเป็นอยู่ที่ทางสายกลาง นะครับผมประมาณนี้นะครับเรื่องสุขภาพนะครับก็ไม่มีอะไรนะอุบัติเหตุหรือเสียเลือดเสียเนื้อยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้นนะล้มป่วยนอนหมอนนอนเสื่อยังไม่เห็นนะครับกับคนวันจันทร์ในเดือนมิถุนายน 2568 นะครับผมมาดูเรื่องของโชคลาภนะครับนี่เรื่องโชคลาภบอกไว้ก่อนคนวันจันทร์มีโอกาสเฮงนะ มีโอกาสเฮงนะดีใจด้วย6คนวันจันทร์นี่ดวงถือว่าดีเลยเชียวในเดือนมิถุนายน 2568 แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือรวมถึงโชคลาภนะสุขภาพก็ถือว่าโอเคเลยนะไม่มีอะไรรุนแรงมากมายนะครับแค่เรามาหรือปรับ เปลี่ยนพฤติกรรมนิดหน่อยนะก็สุขภาพก็แข็งแรงนะแบ่งเวลาออกกำลังกายเท่านั้นนะยังมา มีโชคลาภอีกนะเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินอะไรดีๆเข้ามานะ เงินอะไรดีๆเข้ามาแบบฟลุกๆนะครับหรือเสี่ยงโชคแล้วก็จะได้เงินมานะครับแต่ก็ระวังนะการใช้จ่ายนะครับ ได้มาแล้วมีโอกาสที่คุณจะไปจัดงานหรือจะไปซื้อของสวยๆงามๆนะคนวันจันทร์ <laughs> หรือไปเที่ยวหรืออะไรแบบนี้มันจะมีเข้ามานะแต่ว่ามันจะต้องเป็นเงินที่มาจากโชคลาภนะครับหรือว่าเป็นเงินพิเศษอะไรเข้ามานะครับมีเกณฑ์อย่างนั้นในเดือนมิถุนายน 2568 มีเกณฑ์ที่จะมีเงินใหม่ๆก้อนดีๆเข้ามาเป็นเงินจากโชคลาภนะครับมีเข้ามาแน่ๆสำหรับคนวันจันทร์นะครับนะโอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องสุขภาพแล้วก็โชคลาภของคนวันจันทร์ยังไงขอให้ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ด้วยนะครับเพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้นั่นเองนะครับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่กับหมอธันย์ส่องดวงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์หมอธันย์ด้วยนะครับ